สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ผ่านพลังไพ่ยิปซีเป็นหลักนะคะของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมีนาคมนะคะระหว่างวันที่1จนถึงวันที่16มีนาคมนี้นะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นดูพลังงานของไพ่แบบ นะคะทั่วไปนะคะเป็นจอนั่นเองไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะหากพลังงานดีก็สามารถไปปรับไปใช้ได้หากเป็นพลังงานไม่ดีตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณหรือสามารถทิ้งไปได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะชาวราศีกุมภ์ด้วยศาสตร์ไพ่7ใบค่ะเป็นการดูแบบสถานการณ์ระยะสั้นๆนะคะ นะคะในช่วงนี้ค่ะนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะของชาวราศีกุมภ์ค่ะนะคะ3 4ค่ะ5ค่ะ6ค่ะนะคะและ7นะคะมาดูกันค่ะชาวราศีกุมภ์นะคะ มาดูในเรื่องของตัวตนของชาวราศีกุมภ์นะคะรวมถึงความคิดความรู้สึกของชาวราศีกุมภ์ค่ะช่วงนี้มักจะวนเวียนคิดในเรื่องของทรัพย์สินนะคะทรัพย์สินนะคะเข้านะคะพูดง่ายก็คือมักจะคิดถึง ความสำเร็จนะคะมักจะคิดถึงเรื่องการเงินนะคะ บ้านรถความก้าวหน้าต่างๆค่ะนะคะก็เปรียบเสมือนไพ่ใบนี้ค่ะนะคะอยากที่จะ ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะเรื่องบ้านเรื่องรถนะวนเวียนอยู่กับเรื่องทรัพย์สินนั่นเองนะคะนี่ก็คือสถานการณ์ในความคิดของชาวราศีกุมในช่วงสถานการณ์นี้ค่ะนะคะรวมถึงการงานอยู่ด้วยนะคะจะเห็นว่าชายหนุ่มเนี่ยเพ่งนะคะวนเวียนนะคะในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ และถือว่าเป็นไพ่ดีไหมไพ่นี้นะคะถ้าด้านจิตวิญญาณกำลังจะสื่อสารนะคะชาวราศีกุมค่ะจะมีข่าวดีเรื่องของทรัพย์สินมรดกเงินทองเข้ามานะคะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องโชคลาภการเงินทรัพย์สินเกิดขึ้นค่ะไพ่ใบนี้สื่อสารถึงข่าวดีค่ะมาดูในเรื่องของการเงินกันนะคะไพ่ใบนี้ค่ะนะคะการเงินของชาวราศีกุมภ์ค่ะเดือนนี้ค่ะจะมีการเงินเข้ามานะคะจากคนอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรวมถึงการเงินที่มาจากสติปัญญานะคะเนื่องจากชาวราศีกุมไพ่ใบนี้บ่งบอกสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะฉะนั้นหากใครเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นนักลงทุนมีเกณฑ์ทำกำไรได้จากสติปัญญาฉะนั้นให้ใจเย็นไว้ค่ะหาข้อมูลความรู้ดีๆและก็ใจเย็นๆทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสติค่ะและคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่พระราชามั่งคั่งพระราชาผู้นะคะประสบความสำเร็จอุดมสมบูรณ์นั่นเองฉะนั้นชาวราศี นะคะชาวราศีกุมภ์นะคะประจำเดือนนี้นะคะมีข่าวดีเรื่องการเงินเกิดขึ้นนะคะอาจจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคนก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ใครเป็นลูกจ้างข้าราชการก็ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรื่องการเงินใครเป็นพ่อค้าแม่ขายก็อาจจะเป็นนะคะลูกค้านะคะหรือผู้คนการพบปะผู้คนทำกำไรได้ทำ นะคะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำเกิดขึ้นจากนะคะบุรุษนั่นเองนะคะรวมถึงสติปัญญาของคุณเองค่ะในการที่ไปทำกำไรได้ด้วยนะคะ มาดูตำแหน่งต่อมานะคะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นยังไงโอ้โฮเฮฮาปาร์ตี้ค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะไปพบปะผู้คนเฮฮาปาร์ตี้เลี้ยงฉลองนะคะหรือสนุกสนานกับเพื่อนฝูงสังคมนะคะดีไหมก็มีนะคะก็ทำให้คุณนะคะมีทั้งรายจ่ายเกิดขึ้นมีทั้งรายได้เกิดขึ้นฉะนั้นการพบปะมีทั้งข่าวดีเกิดขึ้นได้เงินก้อนใหม่เห็นโอกาสใหม่ๆในการทำเงินและก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายออกไปด้วยฉะนั้นค่ะหากคุณนะคะเป็นนักวางแผนคุณก็อาจจะวางแผนการพบปะผู้คนก็ต้องพบปะแบบฉลาดนั่นเองนำพาให้คุณได้กำไรผลตอบแทนนะคะฉะนั้นช่วงนี้ใครเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะมีเกณฑ์พบปะผู้คนและทำกำไรได้ค่ะนะคะก็จะเป็นลักษณะของเงินหมุนไหลออกมานะคะเขาเรียกว่าหมุนเงินไหลหมุนเข้าไหลออกประมาณนี้นะคะฉะนั้นพบ อยู่เฉยๆนะคะเงินเสมอที่ค่ะแต่ไปพบปะผู้คนก็เป็นถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะก็ทำให้คุณนะคะมีโอกาสหรือเห็นหนทางใหม่ๆก็วางแผนนะคะวางแผนไว้ค่ะมาดูในเรื่องของนะคะญาติพี่น้องครอบครัวเจ้าที่เจ้าทางบ้างช่วงนี้เป็นยังไงอาจจะมีหลากหลายเรื่องราวที่คุณจะต้องแบกรับภาระในครอบครัวค่ะบางคนค่ะอาจจะโอ้โฮหนักอึ๋มเลยมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะในครอบครัวญาติพี่น้องบางคนคอยค้ำชุนคอยอุปถัมภ์ญาติพี่น้องช่วงนี้ค่ะยังไงก็แล้วแต่อย่าไปรับจนเกินนะคะเกินกำลังความสามารถตัวเองก็พักผ่อนบ้างค่ะนะคะเอาตามศักยภาพตัวเองค่ะดูแลครอบครัวตัวเองก่อนดูแลตัวเองก่อนค่ะบางคนเงินออกมาให้หมดเลยค่ะอย่าลืมค่ะหากเราเป็นอะไรครอบครัวเราก็จะแย่ไปนะคะอย่าลืมนะคะมีเงินนะคะหรือหารายได้มาพักผ่อนบ้างดูแลตัวเองบ้างค่ะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครโสดอยู่ช่วงนี้ก็โสดไปก่อนค่ะอย่าใจร้อนค่ะค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะใครเคยผิดหวังเรื่องความรักหรือเพิ่งจะมีปัญหาความรักช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนไปคบหาหรือไปดูใจกับใครหรือไปนะคะไปพัฒนากับใครค่ะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาไปค่ะนะคะสำหรับใครที่โสดอยู่หรือเพิ่งจะโสดนะคะหรือเพิ่งจะอกหักนะคะใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะเพราะสถานการณ์ช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไรนะคะส่วนใครที่มีความรักความสัมพันธ์หรือแต่งงานไปแล้วก็ให้ควบคุมอารมณ์ไว้ค่ะอย่าใจร้อนอย่าผุมผามเวลาคุณกำลังเครียดกำลังเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับความรักให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้หรือสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิค่ะ อย่าตัดสินใจช่วงขณะที่คุณอารมณ์ร้อนค่ะใจเย็นไว้ก่อนนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะนะคะโดยรวมความรักนะคะใครที่แต่งงานแล้วคุณอาจจะมีหลายเรื่องราวให้ต้องคิดวิตกกังวลนะคะก็ตั้งสติค่ะใครมีเกณฑ์ลักษณะแบบนี้แต่ถ้าใครไม่มีเกณฑ์แบบนี้เลยก็อย่าไปคิดมากค่ะนะคะชวนกันไปทำบุญชวนกันไปทำสิ่งดีๆร่วมกันค่ะก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะมาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะการงานโดยทั่วไปนะคะใครเป็นลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชุนให้หน้าที่การงานโดดเด่นได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นช่วงนี้ใครเป็นลูกจ้างข้าราชการค่อนข้างโดดเด่นมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักเมตตาค่อนข้างดีค่ะส่วนใครเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ค่ะโอ้โหมันสมองคุณอัจฉริยะเลยนะคะมีแต่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะมีแต่ช่วงของการขยายช่วงของการเติบโตการทำงานเป็นทีมนะคะในทีมงานของคุณนะคะขยายกิจการนะคะได้ดีเลยช่วงนี้ทำอะไรก็ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้คนช่วงของการทำงานช่วงนี้ค่ะเดือนนี้จะเป็นช่วงของการขยายการเรียนรู้การเติบโตนะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะฉะนั้นการงานจะประสบความสำเร็จจากสติปัญญาของคุณเลยค่ะนะคะภาพรวมโดยสรุปของ เดือนมีนาคมระหว่างวันที่1จนถึง16ชาวราศีกุมค่ะช่วงนี้สติปัญญาค่อนข้างดีมากไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งสติปัญญาความเฉลียวฉลาดและปฏิภาณไหวพริบโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณหลากหลายโอกาสเงินก็มีข่าวดีจะเกิดขึ้นมีเกณฑ์ให้รับเงินก้อนใหญ่งานก็ดีเรื่องของความรักค่ะเป็นช่วงของการเรียนรู้นะคะฉะนั้นช่วงของความรักค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะใจเย็นๆไว้นะคะสติปัญญาคุณจะนำพาให้คุณแก้ปัญหาสิ่งต่างๆได้ค่ะนี่ก็คือในส่วนของพลังไพ่ค่ะมาดูสถานการณ์สรุปในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมกันค่ะสถานการณ์เรื่องของการเงินค่ะในเดือนมีนาคมระหว่างวันที่1จนถึง16นะคะของชาวราศีกุมสถานการณ์นะคะการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นะ ชาวราศีกุมค่ะนะคะชาวราศีกุมนะคะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์จะเฮง นะคะจะเฮงหรือว่าจะปั้งนะคะหรือจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะโดยไพ่7ใบค่ะนะคะสถานการณ์ของชาวราศี นะคะ กุมนะคะการเงินเนี่ยนะคะชาวราศีกุมเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่ในส่วนของณปัจจุบันค่ะคุณมักจะแบกรับภาระเรื่องต่างๆไว้เยอะค่ะการเงินเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะต้องจ่ายหลากหลายช่องทางมากนะคะนี่คือไพ่สถานการณ์ปัจจุบันหรือความคิดความรู้สึกของคุณปัจจุบันที่คุณเผชิญอยู่ค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการรับภาระหรือสิ่งที่คุณแบกเหมือนดาบที่นะคะอยู่กับตัวคุณเนี่ยบางทีภาระเยอะไปหมดเลยต้องเครียดต้องวิตกกังวลกับเรื่องภาระที่แบกรับอยู่ค่ะใครเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะตั้งสติไว้ค่ะนะคะ การมีสติเนี่ยแหละจะทำให้คุณแก้ปัญหาหรือภาระต่างๆได้ค่ะนะคะมาดูนะคะสิ่งที่คุณเจอสถานการณ์ภาระหรือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะใครเป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้รายจ่ายก็ออกนะคะจะออกไปกับภาระหรือสิ่งที่คุณจะกำลังจะขยายสร้างความเติบโตนั่นเองนะคะมาดูนะคะต่อมาค่ะอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงโอ้โฮนะคะอดีตที่ผ่านมาค่ะรายได้หามาเท่าไรก็มักจะจ่ายไปกับภาระนะคะเหมือนอัศวินอยู่ในสนามรบนะคะบางทีหามาได้ก็จ่ายไหลออกหรือต้องไปกับภาระที่ต้องรับผิดชอบนั่นเองสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาค่ะคุณมักจะเหนื่อยนะคะในการหาเงินนะคะในการรับผิดชอบนะคะภาระก็ค่อนข้างเยอะนะคะเหมือนกับอยู่สนามรบตลอดเวลาเลยนั่นคือในอดีตที่ผ่านมาค่ะมาดูต่อมาค่ะนะคะมาดูในส่วนของสิ่งที่คุณจะต้องเจอตอนนี้เป็นยังไงไพ่ใบนี้บางครั้งอารมณ์ความรู้สึกของคุณค่ะก็เกิดความเบื่อหน่ายบ้างนะคะนะคะงานนะคะใครเป็นลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้งานเข้ามางานราษฎร์งานหลวงเลยบางทีก็เกิดความเบื่อหน่ายบางทีก็เกิดสถานการณ์นะคะจะต้อง แก้ปัญหานะคะงานเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะบางทีเงินมันไม่มานะคะเงินมันไม่สอดคล้องกับนะคะงานที่คุณทำหนักนั่นเองรายได้ไม่ได้ดั่งใจสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองสิ่งที่เจออยู่ตอนนี้นะคะนะคะสถานการณ์นะคะที่คุณเจอในปัจจุบันนะคะมาดูค่ะอนาคตจะสดใสไหมโอ้โฮไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสถานการณ์เรื่องการเงินอนาคตสดใสเตรียมรับข่าวดีเรื่องการเงินได้เลยค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคะสถานการณ์การเงินจะคลี่คลายการเงินจะมีเกณฑ์เข้ามาจากการช่วยเหลืออุปถัมภ์และข่าวดีสิ่งที่คุณไปลงแรงลงทุนไว้นะคะจะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะคะเตรียมเลี้ยงฉลองข่าวดีเรื่องได้เลยค่ะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่บ่งบอกถึงนะคะข่าวดีในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ได้รับ ดอกเบี้ยผลประโยชน์ใครเป็นนักลงทุนใครไปลงแรงอะไรไว้กำลังจะได้รับข่าวดีได้รับผลตอบแทนกลับมาใครมีลูกหนี้ก็จะได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ใครเป็นนักลงทุนก็จะได้รับดอกเบี้ยนะคะหรือเงินนะคะลงทุนได้เงินนะคะกำไรเกิดขึ้นค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินนะคะสรุปแล้วนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งเจ้ากรรมนายเวรนะคะฉะนั้นปัจจัยที่เราสร้างแต่ละคนเกิดราศีกุมเหมือนกันสร้างปัจจัยไม่เหมือนกันฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่ะคุณสร้างสิ่งลุยขยันอดทนมาตลอดเรื่อง ตลอดทั้งเดือนค่ะคุณก็เตรียมรับสิ่งที่คุณสร้างด้วยสติปัญญาของคุณข่าวดีจะเกิดขึ้นนะคะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่แนะนำด้วยหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญทำทานสร้างปัจจัยที่ดีปัจจัยที่บวกก็จะเกื้อหนุนให้ นะคะ มีแต่ด้านดีๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นการเสริมดวงชะตา บุญที่ง่ายที่สุดก็คือการมีสติหมั่นสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ คือบุญที่ดีที่สุด เพราะบุญคือความรู้สึกของคุณค่ะ คือความสงบของคุณค่ะ ยิ่งคุณสงบคุณก็ยิ่งมีโอกาสมีไอเดียสร้างผลลัพธ์มาก นะคะ มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง สรุปภาพรวมเรื่องการเงินสิ่งที่คุณเจอสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลาย เตรียมรับข่าวดีเรื่องการเงินได้เลยค่ะนะคะ เตรียมได้รับข่าวดีได้รับเงินนะคะต่อก้อนนะคะ เกิดขึ้นตามอะไรตามปัจจัยที่คุณสร้างไว้ เพราะแต่ละคนอาจจะสร้างไม่เหมือนกันค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะพยากรณ์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม 1 จนถึง 16 มีนาคมนะคะ เป็นการพยากรณ์ระยะสั้นๆ ของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะเพจนะคะ หรืออยากจะทำงานเป็นพาร์ทไทม์งานอดิเรก และเป็นคนชอบศาสตร์ไพ่ยิปซีโหราศาสตร์นะคะ ไพ่ยิปซีโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ที่เป็นที่นิยมในประเทศไทยเรามากเลยนะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดค่ะในยุคดิจิตอลยุคออนไลน์เทคโนโลยีนะคะ คือลงทุนกับความรู้และลงทุนกับสิ่งที่เรารักเราชอบค่ะ เพราะสิ่งที่เรารักเราชอบค่ะ เราลงทุนแล้วมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตอย่างศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ คุณเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะ มันติดตัวคุณไปตลอดเลย และก็ยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลหาเงินง่ายมากค่ะ เพราะคุณใช้แค่มือถือเครื่องเดียว คุณก็สามารถหารายได้ได้ทั่วประเทศไทยทั่วโลกเลย ซึ่งในคอร์สที่สอนค่ะ เปิดสอน 3 หลักสูตร หลักสูตรแรกสอนความรู้เรื่องไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานคุณไม่มีความรู้จนคุณสามารถพยากรณ์ได้ และจะสอนเทคนิคพิเศษช่วยจดจำให้คุณสามารถไปสร้างรายได้หรือสร้างอาชีพภายใน 1 เดือนด้วย ส่วนหลักสูตรที่2นะคะ จะมุ่งเน้นสอน การทำงานออนไลน์ค่ะ เพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลยุคออนไลน์ ในหลักสูตรที่2จะสอนตั้งแต่พื้นฐานให้คุณเข้าใจเรื่องยุคออนไลน์ กระแสออนไลน์ การทำงานออนไลน์ทำแบบไหนนะคะ รวมถึงสอนการเป็นครูเป็นโค้ชที่ปรึกษาในยุคออนไลน์ เพราะอาชีพหมอดูคุณจะอยู่ได้รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะนะคะ จะดูดวงธรรมดาไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นที่ปรึกษาคนด้วย เป็นที่ให้คำแนะนำ เป็นครูเป็นโค้ชด้วยค่ะ เพราะในคอร์สหลักสูตรที่2ก็จะมีสอนให้คุณเป็นที่ปรึกษาเป็นครูเป็นโค้ชค่ะ และยังสอนเรื่องหลักสูตรด้วยนะคะ การจัดหลักสูตรออนไลน์ก็จะสอนคุณในการทำหลักสูตรออนไลน์ด้วยนะคะ เทคนิคพิเศษการจับเงินหลักแสนนะคะ จากประสบการณ์ของอาจารย์ก็จะสอนในหลักสูตรที่2ค่ะ ส่วนหลักสูตรที่3ค่ะ จะสอนด้านจิตวิญญาณกับไพ่ยิปซีค่ะนะคะ ในยุคนี้ค่ะ อาชีพหมอดูนะคะ เป็นยุคดิจิตอลหาเงินง่ายมากค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ การดูดวงนะคะ ส่วนตัวอันนี้คือรายได้ทั่วไปค่ะ ที่คุณสามารถหารายได้จากอาชีพหมอดูในยุคดิจิตอลด้วยมือถือได้ทั่วโลกค่ะ ส่วนรายได้ที่2ในยุคนี้ค่ะ หากคุณมีความรู้เรื่องครูโค้ชสอนคนเป็น คุณจะมีรายได้ช่องทางที่2คือการเป็นโค้ชเป็นครูค่ะ ซึ่ง นะคะ ตรงนี้เนี่ยแหละจะทำให้คุณจับเงินหลักแสนมาจากประสบการณ์ของอาจารย์จนถึงหลักล้านได้ค่ะนะคะ และรายได้ช่องทางที่ 3 ในยุคดิจิตอลค่ะ เป็นยุคนะคะที่มีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายที่จะทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังได้ และก็ทำให้คุณมีรายได้นะคะ หลากหลายช่องทางนะ คุณแค่ทำคลิปทำวิดีโอโหลดลงในแพลตฟอร์มต่างๆ และก็มีรายได้เข้ามาผ่านอะไรโฆษณาคะแนนของขวัญต่างๆค่ะ ตามแพลตฟอร์มต่างๆค่ะนี่คือยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ที่หมอดูในยุคนี้นิยมทำมากที่สุดคือทำคลิปดูดวงฟรีผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายได้อีกหลากหลายช่องทาง ซึ่งอาจารย์มีสรุปสอนไว้อยู่ในคอร์สออนไลน์ค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อผ่าน Line เข้ามานะคะ หรืออ่านรายละเอียดที่ใต้คลิปได้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะหรือคำแนะนำใดๆก็ได้ค่ะ แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ